HONOR ผู้ให้บริการอุปกรณ์อัจฉริยะชั้นนำระดับโลกเดินหน้ารุกตลาดสมาร์ทโฟนไทยประกาศเปิดตัว HONOR X9c 5G อย่างเป็นทางการ ภายใต้สโลแกนถึกทนคุ้มที่สุดของความแข็งแกร่ง ชูจุดเด่นด้วยความทนทานเหนือชั้น รองรับการกระแทกรอบด้าน 360 องศา พร้อมกันน้ำระดับ IP65M ผสานแบตเตอรี่ความจุ 6,600 มิลลิแอมป์ระบบชาร์จไฟ 66 วัตต์ ตลอดจนสัมผัสกับประสบการณ์ถ่ายภาพเหนือระดับด้วย AI Camera อัจฉริยะ ความละเอียด 108 ล้านพิกเซล และระบบป้องกันภาพสั่นไหว ที่ช่วยให้ถ่ายภาพและวิดีโอคมชัดในทุกสภาพแสง เปิดตัวในราคา 10,990 บาท พร้อมสร้างสีสันด้วยการคว้าก้องห้วยไร่นั่งแท่น HONOR Friend คนแรกด้วย
เอาจริงๆนะอันนี้ไม่ได้โม้เลยนะคือมันความจะเป็นผมอ่ะ มันน้อยมากเลยนะ คือเรามีศิลปินดาราเยอะแยะมากมายในเมืองไทยที่เป็นใครก็ได้ที่มีศักยภาพพอที่จะเป็นพรีเซนเตอร์คำว่าพรีเซนเตอร์มันคือมันจะต้องกว้างหน่อยนะครับ แต่ก็ต้องขอบคุณจริงๆนะครับที่เชื่อมั่นแล้วก็เชื่อใจ ผมว่าเรื่องที่ผม ถูกเลือกเพราะว่าความถึกความทนนี่แหละ <laughs> คือที่แรกก็นึกว่าทำเป็นคอนเทนต์ ลงโซเชียลเล็กๆน้อยๆแต่พอเริ่มเห็นเขานัดว่ามีถ่ายภาพนิ่ง มีถ่ายวิดีโอ ก็เลยว่า อ๋อ แบบนี้ยาว <laughs> ใช่ครับ แบบนี้ยาวแล้วก็ วันที่ไปถ่ายวิดีโอคือด้วยความที่เราเป็นคนอีสาน คนใช้แรงงานเราหวงของ คือเราถ่ายเนี่ย เราพยายามแบบว่า เขาบอกว่าจะมีฉากต้องหลุดมือต้องตกต้องโน่นนี่นั่นใช่ไหมครับ ผมก็ไม่กล้าทำ ผมก็ทำหล่นอย่างเงี้ยทำหล่นอย่างเงี้ยเขาบอกว่า เฮ้ยอย่าทำเลย มันจะพัง
โยนเลยเหรอ
ใช่เขาทำอย่างเงี้ย
ไม่ อย่างนี้เลยเหรอ
ทีเนี้ย
อันนี้มันโทรศัพท์จริงปะเนี่ย
ไม่ โทรศัพท์จริงครับ
เปิดได้อยู่บ่น่ะ
ผม เดี๋ยวนะครับ เปิดก่อนครับ บอส
เราเป็นพรีเซนเตอร์เราต้องเปิดได้
ก็คือจุดคนจริง
เดี๋ยวนะ คือถึกทนจนแบบทนจนแบบว่าผมเลยคิดว่าเฮ้ย
อ๋อเปิดได
เปิด้ได้ปกติเลยครับ คือ ทนจนเขินอะ ทำหลุดมือในรถ
เออ
เราก็ว่าเออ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 ถ้างั้นก็ไปกันยาวๆเลยครับประมาณนั้นครับ
ค่ะแล้วไงคะถ่ายเนาะที่เขาเลือกมา
เป็นเกียรติมากครับเป็นเกียรติมากขอบคุณจริงๆที่เลือกแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเพราะว่าเรามีราคาที่คนใช้แรงงานอย่างเป็นแฟนคลับเราอะครับ ที่สามารถจับต้องได้ใช้ได้ มันทน เราไม่ได้มีรายได้เยอะอยู่แล้ว เราซื้อในราคาที่เราจับต้องได้ แล้วก็สามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างทน
อ่ะ
10,990 10,990ครับ แต่ว่ามีราคาที่ลดหลั่นลงไปตามสเปคต่างๆ พี่น้องสามารถเลือกได้เลย แต่ว่า ถ้าเอาตัวเดียวคุ้มทั้งโซเชียลทั้งอะไร ผมแนะนำตัวนี้เลยครับผมนี่ตัวนี้เลยนะครับ ตอนนี้คือตอบโจทย์ทุกอย่างครับ โดยเฉพาะคน ขับ Grab
อ่า
ขับ Grab มันเนี่ยข้อดีของเขาคือ เวลาโดนแสงไฟแสงแดดแยงเนี่ยหน้าจอ มันสีบ่มืด มันจะชัดเลย ใช่มันจะชัดคือใช้ได้ปกติใช้ได้แบบชัดเลยครับ
แล้วจริงเลยนะ
คือปกติเราต้องไปโหลดแอปพลิเคชันต่างๆ เพื่อที่จะแบบว่าให้ภาพของเราอะดูดี แต่ว่าอันนี้คือ ทำไปแล้วเซตไปแล้วเอิ้นว่า auto
Auto
auto เลย automatic ครับ
ทั้งภาพนิ่งทั้งภาพวิดีโอ
ทั้งหมดเลยครับ เนียนกริบส่วนมากนะผมว่าการติดต่อสื่อสาร กับ คนรอบตัว ยังน้อย แต่มากจริง ๆ คือการใช้สื่อโซเชียลในการหารายได้ เพราะทุกวันนี้คือการไลฟ์สดการ stream live หรือว่าการขายของ ผมว่าทุกอาชีพอะ
ทำคอนเทนต์
ต้องทำคอนเทนต์ไม่ว่าจะเป็นอาชีพค้าขายแม้แต่พยาบาลหมอคลินิกก็ยังต้องสร้างคอนเทนต์เพื่อที่จะให้รู้ว่าตรงนี้สถานที่นี้มีอยู่ในที่ของเราประมาณนี้ครับกล้อง HONOR ครับผมว่าเป็นก้อง ห้วยไร่หรือกล้องปทุมราชเพราะว่าปีที่แล้วถูกเรียกก้องปทุมราชประมาณ 400,000 ครั้ง
ก็เลยเป็นกล้อง Honor ไป
ใช่เป็นกล้อง HONOR นะครับหลังจากนี้เรียกกล้อง HONOR ก็ได้ครับผม
ก็คือกล้องปทุมราชไม่หันแล้ว
ไม่หันแล้วเพราะว่าผมมองว่าไอ การตามมาติดๆมันไม่ถึงเราแล้วนะครับ ตอนนี้ มันห่างชั้นกันหน่อย
อ๋อ อันนี้แจ้งให้ทราบเลย
แจ้งให้ทราบเลยนะครับผมก็ยังไงฝากด้วยนะครับพี่น้องแฟนเพลงทุกๆท่านนะครับพี่น้องทุกๆท่านนะฮะจริงๆคือโทรศัพท์มือถือเครื่องนี้ทำขึ้นมาเพื่อตอบโจทย์ให้กับคนใช้แรงงาน คนที่มีรายได้น้อยแต่ต้องการของที่มีคุณค่ามีคุณภาพนะครับ HONOR ตอบโจทย์ทุกอย่างทั้งถึกทั้งทน ทั้งคุ้ม คุ้มค่า ซื้อเครื่องเดียวใช้ได้หลายอย่างนะครับถึกก็คือในเรื่องของการตกยังไงก็ไม่แตก ตกลงไปทุ่มลงไปนะครับทนมีแบตกว่า 6,600แล้วก็มีรุ่นแบบว่าชาร์จเร็วด้วย คือเสียบแป๊บเดียวเวลาเราน้อยอย่างเงี้ยเราต้องไปทำงานต่อเสียบแป๊บเดียวก็สามารถเกือบเต็มได้เลยนะครับยังไงฝากด้วยนะครับ HONOR X9 C 5G ครับ